พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มานำเสนอนะคะแคมเปญใหม่ของ MinereBottle ค่ะ Bottle Made from Bottles ค่ะก็คือขวด rPET นะคะที่เป็นขวดที่ทำมาจากขวด recycle มาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นโครงการที่ดีมากๆรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เชิญชวนทุกคนนะคะมาช่วยกันรักโลกใบนี้ให้มากขึ้นให้โลกของเราสวยงามขึ้นนะคะโดยการใช้ขวดพลาสติกที่ถูก recycle มาแล้วค่ะอยากจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆในปีนี้นะคะ MinereBottle สามารถ recycle ขวดนะคะ
ครับ
ให้ไม่มีการเกิดสร้างขวดใหม่ขึ้นมานะคะน้ำหนักเท่ากับประมาณ 7,000 ตันค่ะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับโลกของเรานะคะอยากเชิญชวนทุกคนค่ะให้ดื่มน้ำมิเนเร่นะคะโดยเฉพาะขวด rPET ค่ะที่เป็นขวดรีไซเคิลของเรา
เข้ากับกิจกรรมในวันนี้เลยเนาะอากาศร้อนเริ่มกินน้ำไปเรื่อยๆก็อาจจะสดชื่นด้วยเป็นไงบ้างครับยา
ค่ะจริงๆน้ำมิเนเร่เป็นน้ำที่ย่าเลือกที่จะดื่มค่ะเพราะว่าเขาเต็มไปด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติแร่ธาตุทั้งหมด10แร่ธาตุเลยดีมากๆสำหรับสุขภาพของเรานะคะทั้งภายในและภายนอกย่าว่าbeauty tip ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะคะคือการดื่มน้ำมิเนเร่ค่ะ
วันนี้ย่าไม่ได้มาคนเดียวที่จะรักโลกครับมันมีเพื่อนๆดารามาร่วมที่จะรักโลกด้วยเป็นไงบ้างครับกับแคมเปญนี้มันจะแบบว่ากระจายเสียงไปถึงทั่วโลกไหมครับ
คือจริงๆดีใจมากๆที่ในวันนี้คนเยอะมากๆค่ะนักแสดงร่วมบนเวทีก็เยอะมากๆเพราะว่าเป็น
เออ
message ที่เราควรจะบอกต่อๆกันไปอะค่ะอยากให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์นะคะรักษาโลกใบนี้นะคะดื่มน้ำที่เป็นมาจากขวดที่รีไซเคิลมาแล้วเราจะได้ไม่ต้องสร้างพลาสติกใหม่เราจะได้ลดขยะบนโลกใบนี้น้อยลงค่ะ
อ่ะย่าย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับวิธีการช่วยขวดลดรักโลกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ตอนที่ไปซื้อน้ำนะคะก็ขอแนะนำเลยนะคะอยากให้ทุกคนดื่มน้ำของมิเนเร่นะคะโดยเฉพาะขวด rPET นะคะซึ่งเป็นขวดที่ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิล สามารถหย่อนนะคะตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมด 50 ที่ทั่วประเทศไทยนะคะที่ 7-Eleven นะคะสามารถหย่อนขวด rPET ของมิเนเร่ลงไปในนั้นได้เลยค่ะรวมถึงขวด rPET โดยรวมค่ะเราจะเอามารีไซเคิลค่ะ
อายาตัดหน้าแบบ
เออ
โอเค
ร้อย
ฝากนิดนึง พอไหม
อ่ะโอเค
อะไรไหมพอโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้
มีค่ะ
พี่ยัง เออ
จริงๆอะไม่ได้ใส่มานานมากๆวันนี้เป็นวันแรกที่มาใส่
เออ
นอกจากว่าแบบไม่ได้มี accessory อะไรแล้วก็รู้สึกว่า มันสวยค่ะ
เออเขามีบอกเราไหม
ก็พยายามค่ะพยายามใส่
อย่างเขามีขอร้องเราไหมว่าแบบใส่ติดตลอดนะหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่อะไม่เลยค่ะไม่ได้ขอร้องค่ะก็อยากใส่ เพื่อเขาด้วย
เออ
ม
มองกลางโลกเวลาตอบมองกลางครับ
โอเค จริงๆก็ ตอนที่เดินก็จะแบบหมุนหมุนแบบหมุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่บ่อย
เออ
ก่อนหน้านี้พี่แบร์บอกว่าไม่อยากให้แบบย่าใส่เพราะว่าคนโฟกัสเยอะกลัว
เออ
อ๋อเหรอ
หาย
บ้า
เออ
รู้เป็นคนที่แบบไหวพริบดีอยู่
เออ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมั่นใจได้ใช่ไหมครับว่าแหวนวงเนี้ยมันจะไม่หาย
อ่า
เรามั่นใจได้ใช่ไหมเพราะเรา safety ดี
เนี่ยเริ่มกังวลแล้ว
แล้วเรา
จริงๆเราจริงๆย่าเป็นคนระมัดระวังตัวเองไหมฮะในเวลาใส่เครื่องประดับ
ใช่หนูเป็นคนระวังตัวค่ะจริงๆเป็นคนชอบเดินแบบเดินกลับบ้านเดินไปนู่นเดินไปทำนี่ก็จะไม่ใส่
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะใส่เฉพาะเวลาออกงานอย่างเดียวเวลากิจกรรมไลฟ์สไตล์ปกติทั่วไปที่บ้านก็ไม่ได้ใส่ติดแล้วนิ้วตลอด
ไม่ยังไม่ชินค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ใส่ติดนิ้วตลอด
อ่าฮะอืมแต่ก็คือระมัดระวังอยู่เนอะกัง
ใช่ค่ะเป็นคนระวังอยู่แล้ว
มีมี มีความกังวลไหมว่าถ้ากลัวว่ามันจะหายหรือว่าชำรุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะมีแล้วต้องใช้ให้คุ้มค่ะ
เออ
อย่างนี้ตอนนอนใส่ด้วยไหมคะ
ก็
คะ
ตอนนอนใส่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตอนนอนวางไว้ข้างเตียง
อ่า
ตื่นมาจะได้เห็น
เอ้ย
อันนี้ย่าตั้งใจใส่เพื่อให้พี่ณเดชน์เขาแบบดูว่าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเอาจริงๆแล้ววัตถุประสงค์แรกเลยอะ
อ่า อ่า พี่ยักษ์มองกลาง
ประมาณนั้นค่ะจะได้แบบ จะได้รู้ว่าเรา
อ่า
ว่าเรามีเจ้าของ
อ่า
แล้วจริงๆเราก็รู้สึกดีใจที่
อืม
มันใหญ่ขึ้นด้วย
อ่าแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนพี่ย่าใส่ใจเรื่องความรักมากขึ้นเนอะ
ย่าเหรอคะ
เออเหมือนใส่ใจเรื่องความรักมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ในระดับหนึ่งค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆย่าก็เป็นคนที่ใส่ใจอยู่แล้ว
อ่าฮะ แต่เหมือนว่าดีกรีมันเพิ่มขึ้นตั้งแต่แบบมา มั่นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม พยายามค่ะพยายามค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบ
อ่า
ยังไม่ได้เต็มที่เพราะว่าทำงานแบบเอาจริงๆนะคะแทบจะไม่ได้เจอพี่ณเดชน์เลย
อ่ะจริงเหรอช่วงไม่ได้เจอกันนานหรือยังช่วงนี้เจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ค่ะ นานๆทีจะได้เจอกัน
อ่าฮะแต่คุยกันทุกวัน
ค่ะคุยทุกวัน
อ่า
มันดูเหมือนเป็นของกันและกันมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีการขอแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่นอนค่ะ
แน่นอนด้วย
อ่าอ่าความความ
แน่นอนใช่ ของหนู
อ่าความห่วงในตัวเขาลดหรือเพิ่มขึ้น
อืม ไม่รู้อ่ะ
เออ
เท่าเดิมนะคะ
เท่าเดิม
แต่ยังไหนๆก็ห่วงแล้วเราเห็นภาพที่มันหลุดออกมาอย่างที่แบบว่าเป็นภาพไปเล่นในนั่นน่ะรัด
เฮ้ย
อะไร
อะไรนะ ภาพที่มันรัดไอ้นั่นน่ะ
รัดเป้าอะเหรอ เอ่อ
เอาเหรอ
ห่วงย่าห่วงไหมไหมคะ อืม ไม่หรอกค่ะจริงๆบางทีไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่ามันคือการออกกำลังกายเอย
ห้ามไม่ได้อิจฉาไม่มองกูนี่
แต่พอเป็นคู่หมั้นกันแล้วความห่วงอะไรอย่างนี้มันมีมากขึ้นไหมหรือว่าจะต้องแบบ
อิจฉามันถามเองด้วย
เอาจริงๆนะคะรู้สึกว่าห่วงน้อยลง
อ๋อ
เพราะว่า เขาก็ เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแล้วก็
ขนาดในชื่อโลก
เออ
หายไปแล้วอะค่ะ ห่วงน้อยลงค่ะเพราะว่า มันแบบชัดเจนแล้วว่าเขามีเจ้าของ
เก่งมาก
แล้วตัวพี่แบร์เองอะครับที่พวกเราทั้งคู่แบบว่า เร่งทำงานเร่งทำงานเพราะว่าเพื่อจะเคลียร์คิวให้กับ
เออ
งานของเราหรือเปล่า
เออ
แต่เลยไม่มีเวลาได้เจอกัน
จริงๆมันก็จริงๆเราก็แบบพยายาม push ให้ไปถึงจุดนั้นแต่ว่ายังไม่ได้
อิจฉามันถามเลย
plan อะไรเลย เนื่องจากว่างานเยอะมากงานเยอะมากๆก็เลย
ยังไม่คืบเหรอ เออ
ค่ะแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน
สรุปว่ามันมีคืบหน้าไปถึงไหนบ้างหรือยังแบบว่าแนวโน้มเรื่องการแต่งคืบหน้าไปถึงไหน
อะไร
เมื่อเราเริ่มคุยกันในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่า <clears throat> ค่อนข้างมั่นใจว่า อีกสักพักหนึ่งค่ะ
เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันยังเพราะว่าคนแต่งงานแบบส่วนใหญ่จะมีแบบความเห็นไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นเริ่มมียัง
นิดหน่อยค่ะ
แล้วใครยอมใครแล้วใครชนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
อ่า
พี่ย่าล่ะที่บอกว่าคุยกันนี่คือคุยเรื่องเกี่ยวกับเลิกดูแบบพร้อมเรื่องเลิกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่คุยจริงๆที่ขอโทษค่ะจริงๆที่คุยยังไม่ถึงเลิก
อ่าอ่า
ยังไม่ถึงเลิกใช่ไหม
ด้วยซ้ำใช่ค่ะแค่คุยว่า
อ่า
จะกี่งานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะจะกี่งานหมายความว่า
ก็
มีกี่ครั้งอย่างนั้นเหรอย่า
เพราะว่าที่ย่าอยากทำคือที่นอร์เวย์ค่ะ
อยาก ที่นอร์เวย์
พี่แบร์ก็น่าจะต้องที่
ที่ไทย
ใช่
ต้องสองที่
ก็น่าจะสองที่แน่นอน
ใช่ค่ะก็เลยยังแบบถกเถียงกันนิดหน่อยว่าสุดท้ายแล้วจะกี่งาน
อ่า อ่าฮะถ้าใจอย่างเงี้ยย่าต้องเคลียร์คิวพอสมควรในการที่แบบช่วงนั้นจะอาจจะต้องว่างไปเลยสักครึ่งปีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์คิวอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะแบบทำงานไปก่อนเดี๋ยวค่อย
อ่าฮะ
<laughs> เดี๋ยวค่อย รอให้แบบพร้อมกว่านี้ใช่ใช่
อ๋อต่อใกล้ๆเวลาแต่เรากะไว้ไหมว่าสักช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
ยังเลย
ค่ะเพราะว่าทุกงานที่เรารับผิดชอบตอนนี้มันยังไม่มีวันจบที่แน่นอน
ทำบอกเหรอ
ที่นอนอืมก็ยังต้องทำงานต่อไป
ใช่
แต่ว่าก็คุยไปเรื่องสิ่งสติฉันก็ไม่ได้อยู่กับตลอด
ดูเหมือนคู่เราไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะคะพี่ย่า
ไม่ได้รีบขนาดนั้นเพราะว่า
บ่อยนะ
อ๋อ
ปีนี้และปีหน้างานแต่งคนอื่นเยอะมากเลย
อ๋องั้นแสดงว่าภายใน2 ปีนี้ก็ยังปีนี้แล้วก็ปีหน้ายังไม่เจองานแต่งย่าหรือยังไง
ไม่ เออ ก็ไม่ได้อยากรอนานขนาดนั้นแต่ว่า
<laughs>
ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้เลย
เออยังไม่รู้เลยก็ดูจังหวะเอาเนอะ
ย่าขาถามทริปแบบว่าณเดชน์ไปกับพ่อตา
เนี่ย
อ๋อ
เป็นไงบ้างเขามาเล่าให้ฟังยังไงบ้าง
อ่า เออ
เรื่องทริป
ที่ไป
รู้สึกประทับใจมากๆในผู้ชายคนนี้เพราะว่า พ่อย่าค่ะสำเนียงเขาแรงมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนเขาพูดอ่อนก็แบบขนาดย่ายังฟังไม่ออกเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เดชไปคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วอยู่นานมากเขาเก่งมากเขาแบบ
พี่ ย่าจะหันไปทางโน้นไง อ่า อ่า อ่า
like แบบทำให้รักมากขึ้นเป็นล้านเท่าที่เขาแบบ
อ่า
like เขากล้าหาญมากที่จะไปหาเพราะพ่อดุพ่อเป็นคนดุด้วย
เออ เออย่ามีโอกาสถามพ่อบ้างไหมว่ามีโอกาสคุยอะไรกันบ้าง
พ่อก็บอกว่าพ่อรู้สึกว่าแบบ พ่อแบบรักณเดชน์มากขึ้นแล้วแบบพร้อมที่จะแบบรับลูกชายคนนี้
อ่า
มันเป็นทริปที่แบบว่าระหว่างลูกเขยกับพ่อตาเขาไปกระชับความสัมพันธ์อะไรกันเหรอ
มันเป็นความเป็นนั่นยะ
หรือว่าเขาน่าจะอยากแบบใช้เวลาด้วยกันเพิ่มขึ้นเพราะว่า คุณพ่อไม่ได้มาเมืองไทยบ่อยค่ะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน
พี่
พี่แบร์กลับมาเล่าให้ฟังยังไง
ย่าพี่ย่า
พี่แบร์ก็บอกว่าเขาตื่นเต้นทุกวันเขาแบบไม่ได้หลับเลยเพราะว่าแบบ
พี่ย่าเป็นเพราะอะไรพี่แบร์ถึงพี่เชื่อใจพ่อย่าได้แบบเออชื่นชมเขาอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะคะ ย่ารู้กับเกือบคนสุดท้ายเลยค่ะว่าเขาจะไปทริปนี้เหมือนว่าพ่อชวนนะเด็กก็โอเคไป
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
หนูว่าแค่การที่เขากล้าที่จะไป <laughs>
เอออะไรที่ทำให้พ่อประทับใจพี่ณเดชน์พี่คิดว่าในตัวพี่ณเดชน์มันมีอะไรดีที่แบบว่าเอ้ยพี่เชื่อใจพ่อเราได้อะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็รักแล้ว จริงๆพี่ณเดชน์เป็นคนน่ารักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใครเจอก็รักอยู่แล้วอ่ะ
ก็นั่นแหละเออเออเออ ก็เลยโอเคก็กับพ่อก็เข้ากับพ่อ
โอเคค่ะ เข้ากันได้ดีค่ะ
แล้วพี่แบร์ได้มาบอกไหมเคล็ดลับเอาตัวรอดของ
เอา
เรื่องสำเนียงพี่แบร์ทำยังไงถึงเอาตัวรอด
เออ
ยิ้มไว้ก่อน
กับทริปนั้นอ่ะยิ้มไว้ก่อน
แล้วก็
หัวเราะแล้วก็
เออ
เออ
yes
เออ
อ่ะ
เออ
มีช่วงนั้นที่เขาแท็กมาหาเราไหมว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ค่ะ
ต้องเอาตัวรอดได้
เขาเอาตัวรอดได้เขาเก่งมาก
ก็ตัวเรา
ย่าตอนนี้ยินแบบพี่แบร์บอกว่าพ่อตาเรารู้สึกยังไงบ้างเรียกพ่อตา
ย่าเข้าใจคำว่าพ่อตาไหมเนี่ยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เรารู้สึกยังไงรู้สึกแบบ
มันเป็นความครอบครัวมาก
ความเป็นครอบครัวเออ
ก็ดีค่ะ
ก็ดี
ก็ดีค่ะก็จริงๆจริงๆที่บ้านทุกคนก็ชื่นชมณเดชน์มาอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใจว่า
เออ
เขาไม่ได้มีซุ่มทำเซอร์ไพรส์อะไรกับเราใช่ไหมระหว่างคุยกับคุณพ่อแล้วตัวพี่แบร์เอง
เออ
ไม่มันไม่มีเซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
เพราะว่าขอแล้ว
เราไม่สามารถจับได้แล้วเนาะ
เออ
เพราะเราเป็นคนที่แบบมี sense แรงเรื่องการแบบว่าใครจับได้เราไม่ได้
เออก็เออ
แต่มันไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วใช่ปะ
มันต้องไม่มีแล้ว
อ่า
เออ
เพราะว่า
อาจจะถ่าย VTR อาจจะถ่าย
เขาขอแล้วที่
VTR งานแต่งนะ
โอ้
เรายังไม่ได้คุยเรื่องนั้น
เออ
ถ้าทำอะไรเราต้องคุยกันแล้ว
เออ
อ่าา
ถ้ามีเซอร์ไพรส์โกรธนะ
เพราะว่าเพราะเราจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนถูกไหมถ้าเกิดมีดิอ๋อ
เผื่อหนูไม่ชอบ
อ่า
อ่ะแล้วแม่แก้วเขาพูดต้อนรับเรายังไงบ้างในฐานะว่าที่ลูกสะใภ้
หนูเป็นลูกสาวที่บ้านนั้นมานานมากแล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็ดีใจก็มัน official มากขึ้น
พอกลับมาหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วมันมี meeting ครอบครัวค่ะวันนั้นอ่ะได้คุยอะไรกับที่บ้าน
ก็จริงๆแค่เป็นการ celebrate เพราะทุกคนรู้กันอยู่
แม่แม่คือเก็บเงียบ แม่แม่คือเก็บความลับเก่ง
ใช่ค่ะอ๋อใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่เก่งมากค่ะ
มีแบบว่าให้พรอะไรยังไงให้ไหมคะให้พรอะไร
ก็ยังไม่ได้ให้เต็มที่ค่ะแต่ว่า รอวันจริงดีกว่า
โอเคนะ อ่ะโอเคขอบคุณครับพี่ย่า
ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับญาติถ่ายรูป
Welcome to Star Society.